สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ครูสอสันติ ทิพนา จะมาอ่านบทกวีให้ฟังกันนะครับ บทกวีบทนี้ได้รับการตีพิมพ์ใน นิตยสารสยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์นะครับคือเล่มนี้นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ บทกวีบทนี้ชื่อว่า ราชินีแห่งท้องทุ่ง นะครับจะเป็นอย่างไรลอง รับชมรับฟังกันครับ ราชินีแห่งท้องทุ่ง ดอกขี้กากราชินีแห่งท้องทุ่ง สีเหลืองเรืองรุ่งอย่างสดใส งามผุดพอง แผ้วแสนอำไพ มองไปไกลสุดขอบฟ้า สีเหลืองทอง มองไปไกลสุดขอบฟ้าสีเหลืองทอง เคยเก็บดอกขี้กากมาเล่นในวัยเด็ก ของเล่นชิ้นเล็กๆในใจน้อง ทำกรรไกรตัดผมสมใจปอง ผัดกันเล่นกับพี่น้องและพี่ชาย ผัดกันเล่นกับน้องและพี่ชาย ดอกขี้กากสีเหลืองเต็มท้องทุ่ง เช้าวันรุ่งเก็บมาแซมผมในยามสาย ดอกสีสวย สดใสไม่แหนงหน่าย งดงามได้ดอกขี้กากไม่ยากเลย งดงามได้ดอกขี้กากไม่ยากเลย ถึงจะชื่อไม่เพาะแต่ดอกสวย ให้คุณช่วยแต้มสีสันไม่วางเฉย มองไม่เบื่อเหลืองอารามเพราะสามเชย โอ้ดอกเอ๋ยดอกขี้กากงดงามจริงโอ้ดอกเอ๋ยดอกขี้กากงดงามจริง ดอกขี้กากราชินีแห่งท้องทุ่ง อรุณรุ่งงดงามในทุกสิ่ง หยาดน้ำค้างพร่างพรมงดงามยิ่ง ในความจริงสีสันแบ่งปันใจ ในความจริงสีสัน แบ่งปันใจ ครูสอสันติ ทิพนาประพันธ์ขอบคุณและสวัสดีครับ